สวัสดีค่ะ มาพบกับ Real Ninew อีกแล้วนะคะ ซึ่งเราห่างหายจากการ reaction ประมาณ 3 เดือนทุกคน ฟังแล้วผิด3 เดือน ซึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเรา ไม่ว่าง แล้วก็แบบ ยังไม่รู้จะทำแบบ reaction เรื่องอะไร แล้วก็ teaser อะไรอะไรอย่างนี้ ซึ่งเรื่องเนี่ย ตอนแรกนะ ตอนที่ยังเป็นGMM 2025 ยังไม่คิดว่าจะถ่ายนะ พอเปลี่ยนตัวนักแสดงปุ๊บ เฮ้ย มีชื่อชื่อหนึ่งที่เราแบบ เฮ้ย นี่มันลูกเราหรือเปล่า ก็คือน้องเซฟไซสวัสดิ์ใช่ค่ะทุกคน น้องเซฟไซสวัสดิ์เข้า GMMTV พร้อมกับ มาถ่ายในเรื่องนี้เลย คือเรื่องทำนายทายทัพ แล้วก็เป็นครั้งแรก ซึ่งไม่อยากจะพูดเลยว่าแบบเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเราจะต้องสวนโพกับ GMMTV นะคะ เหมือนลูกเราจะเป็นแบบ เมะ <laughs> เหมือนจะเป็นเซฟฟังแต่เราแบบน้องเซฟแบบซ้ายอ่ะ เฮ้ยซ้ายไรน้องเซฟขวาแบบขวาตลอดอ่ะแต่แบบเฮ้ยมันจะทำใจได้ไหมคุณตำรวจเขาจะแบบรุนแรงกับแม่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่า ไปดูกันเป็น Official Trailer นะคะไป เริ่มจ้ะ
ถ้ามีใครมาบอกผม ว่าโชคชะตาจะพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผม
โอ้โหหมอ อุ้ยดังปะ
และเปลี่ยนทุกความเชื่อผมไปตลอดกาล
แก หมออุ้ย
คุณ กำลังจะตาย
คือหมอแบบ
ผมคงด่ากลับแน่ๆ ไร้สาระว่ะ
แม่ชอบช่องหนูอินมากเลยนะ ขนาดไม่เห็นหน้าเห็นแต่มือที่จับไพ่แม่ก็รู้เลยว่าแม่นมาก
ไอ้ที่ดูหมอก็หมอดูอะ
ดูดวงให้พี่ทัพหน่อยได้ไหมลูก
แม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบดูดวง ไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วย โทษทีนะ
สายวิทย์กับสายแบบเนี้ย
งั้นคุณต้องเลือกไพ่ให้ผม
ปาก
เสีย
สับไพ่จนมือเคล็ดเลยไง
ปากไม่ดี
ผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะ
มีคอก็เพราะเจอคุณนี่แหละ แต่ถ้าเอาตรงๆก็คือปาก
นี่ดูดวงหรือจะหลอกด่า
แต่ว่าเคสพี่น้องแบบเลิศมาก
คุณจะมีเคราะห์จากหน้าที่การงาน และจะตกอยู่ในอันตราย อาจถึงชีวิต
ว้าย
ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่า
แมงวันเฮียอะไรเนี่ย
มันกะเอามึงตายเลยนะเว้ย
ว้ายว้าย
ชะตาชีวิตคนอื่นเราไม่ควรเข้าไปยุ่งหรอก
ลองฟัง
มันก็เหมือนลูกธนู ถ้ามันเล็งไปที่คุณแล้วคุณหลบได้
นี่ไง
ลูกธนูก็จะเลยไปถูกใครสักคนอยู่ดี ผมมาเตือนคุณก็เหมือนผมเข้ามาช่วยรับลูกธนูนั้นด้วย ไอ้คนร้ายคนนี้ตั้งใจเล่นหมอทัพแน่นอน
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเอาตัวมาเสี่ยงนะเว้ยอะไรมันจะเกิดผมก็ให้มันเกิดไปดิ
เดี๋ยวจะให้ผมปล่อยให้คุณตายอย่างนี้หรอคุณไม่เห็นคนป่วย
หมอหลอก
ช่วยได้ แต่ผมเห็นคนตายแล้วผมช่วยใครไม่ได้เลย
กูว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะมึงจะให้กูย้ายไปไหนอีก
แม่ฮ่องสอน
ผมจะทำตามที่คุณเตือนผมจะไปแม่ฮ่องสอน
ลูกกูเท่เกิน
ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่ผมอยาก
เขาใส่อะ
อยากให้ระวังตัว
เนี่ย
ทำตัวตาม
นักก็หล่ออีก
แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ สบายไปปะ
ก็บอกให้ทำตัวตามสบาย
น้องซีผมน่ารักมาก
อย่าไปหลงรักน้องเขานะเว้ย นุ่มๆฟูๆสู้มือหมอ อะไรของมึง
งั้นถ้ามึงไม่ได้จีบน้องเขาอะกูจีบนะ
เฮ้ย
มีหลักยิ้มได้เหรอ
ชอบรักยิ้มหรือชอบพี่
เออ
ทำไมชอบทำให้กูเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยนะแล้วมึงจะให้กูเชื่อว่ามึงกับพี่เขาอะคบกันจริง
กูบอกเลยนะ
ๆว่ากูไม่เชื่อ
จู
พี่เป็นแฟนอิน
หั
หัวใจอินตอนนี้ เต้นดังมากเลยนะ
ไม่มีใครเปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริงๆหรอ
อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการ
คือแบบ
คืออะไร
เคยคิดมาตลอดนะว่าอยากเห็นหมอเล่นเป็นบทหมออะ
ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกัน
อินไม่อยากฝันแล้วตื่นมาไม่เจอพี่ทัพอะ
อย่างน้อยตอนนี้อินก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
นี่มึงเป็นหมอหัวใจใช่ปะ
ทำไม
งั้นกูฝากหัวใจกูหน่อยฝากไว้ที่มึงอะ
พี่ไม่เชื่อไพ่หรอกพี่เชื่ออิน
เกินไป
แล้วพี่ก็จะเลือกที่จะเชื่ออินตลอด
ลูกอย่าลูก ฝากหัวใจหลายธีรพลนะคะทันวินะเจ็บไปตรงนั้น
อารมณ์ไหนเนี่ยจะดูดวง
พี่อยากรู้ว่าพี่เจอเนื้อคู่หรือยัง แต่ คุณจะลุ้นกับคนดูไม่ได้นะ
วันอาทิตย์อุ้ยโอเค คือเมื่อกี้เก็บอาการไม่อยู่ไปหน่อยปะ คือเอาตรงว่า ลูกกูเท่เกิน เราไม่ได้ แอปปากบอกเราไม่ได้แต่แบบกรี๊ดดังใช่เมื่อกี้ คือแบบว่าฝากหมอหัวใจอะไรหัวใจอะไรฝากหัวใจอะไร แม่เจ็บแผลผ่าคลอดหนูออกมาลูก <laughs> น้องเซบอกว่าแม่แบบ ผมอายเขา <laughs> น่ารักมาก คือเคยเหมือนอย่างที่พูดไปก็คือเคยคิดว่าอยากเห็นหมอแบบเล่นเป็นบทหมออ่ะ มันเล่นเป็นธรรมชาติมากเว้ยคือหมอต้องเวิร์กช็อปปะการเป็นหมอ <laughs> น้องซีผมแบบน่ารักมาก หมอเรื่องนี้คือหล่อหล่อมากอ่ะ คือรู้เลยแบบรอหมอเรียนจบกลับมาแล้วแบบซีรีส์ on เลยคือแบบเลิศเกิน ส่วนคู่รองนะคะ ก็จะเป็นฟังเซฟหรือเซฟฟังก็แล้วแต่ทุกคนนะคะ แต่ว่า GMM ก็น่าจะซื้อแบบเซฟฟังแหละแบบ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเรื่องทำนายทัพด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเอ็นดูน้องเซฟน้องโมเซฟด้วยนะคะ น้องเพิ่งเข้า GMMTV ผลงานเรื่องแรกกับ GMMTV นะคะ ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยค่ะ มาทุกวันอะไรเมื่อกี้ น่าจะวันอาทิตย์ปะโอเค ก็น่าจะ สองทุ่มครึ่ง ย้อนหลังทางไหน ก็ย้อนหลังทางวิวนะคะ ตอน สามทุ่มครึ่งเนาะ โอเค ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย